วัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพามา ชมวิธีการสร้าง Line Token นะครับ นะก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมมาที่เว็บ Google นะครับ นะก็เป็นเบราว์เซอร์นะ ทีนี้เราจะ ค้นหา ใน Google ด้วยคำว่า Line Token นะครับ หรือว่าคำว่า Line Notify นะครับ ใช้ได้สองคำนี้ใช้ได้เลยนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวลอง Line Notify แล้วกันนะฮะ Enter นะครับ ปั๊บ ก็จะเห็นว่าผลการค้นหานะครับจะมี Line Notify ขึ้นมาเป็นอันดับแรกเลยนะครับ หรือลองใช้คำว่า Line Token ก็ได้ครับ ก็จะได้ผลลัพธ์เหมือนกันนะครับ Line Notify อันดับแรกนะฮะ คลิกครับ คลิกเข้าไปเลย <coughs> คลิกเข้ามาเราจะเจอหน้า Line Notify นะครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะฮะ นะ ด้านขวามือมีคำว่าเข้าสู่ระบบอยู่นะครับ เข้าสู่ระบบนะฮะ คลิกเลยครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ Login นะฮะ เข้าไป ก็มาสู่หน้า Login นะครับ Login ด้วยอีเมล Account ที่เราลงทะเบียนไว้กับ แอปพลิเคชัน Line นะครับ นะฮะรหัสผ่านก็รหัสผ่านที่ใช้ล็อกอินเข้า Line นั่นแหละฮะ เสร็จแล้วล็อกอินครับ อ่าอันนี้ไม่เซฟนะครับ จะเห็นว่าทางขวาเปลี่ยนจากคำว่าเข้าสู่ระบบหรือล็อกอินเนี่ยเป็นชื่อของผมแล้วนะครับ นะมันจะเปลี่ยนนะครับ หน้าตาก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ตรงนี้เปลี่ยนเป็นชื่อของเราแล้วเพราะเราล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านข้างๆชื่อของเราจะมี ลูกศรชี้ลงอยู่นะครับ คลิกเลยครับ คลิก คลิกมาจะมีเมนูขึ้นมาสามเมนูนะครับ ให้เลือก My Page นะครับ เมนูแรกนะครับ อ่าก็จะมาสู่หน้า Line Notify ของเราที่เราเคยสร้างไว้แล้ว ถ้าใครยังไม่มีมันก็จะว่างอยู่นะครับ อันนี้ผมเคยสร้างไว้เยอะแยะแล้วนะฮะ เลื่อนลงมาล่างสุดครับจะมี Generate Access Token for Developers นะครับ ด้านล่างก็จะมีปุ่ม Generate Token นะครับ ให้กดปุ่ม Generate Token นะครับ ปุ่มนี้นะฮะ เทาๆเนี่ยฮะ คลิกเลย คลิกปุ๊บก็จะเจอหน้า Generate Token ขึ้นมานะฮะ โดยจะมี text box ด้านบน แล้วก็มี list ของ Line Group ของเรานะครับ ด้านล่างนะครับ ทีนี้ text box ด้านบนก่อนก็คือ ตั้งชื่อโทเค็นครับ เราก็ตั้งชื่อไป แต่ทีนี้ลองใช้คำว่า อ่า signal นะครับ Forex Signal แล้วกัน Forex Signal อ่า Forex Signal นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็เลือกมานะครับว่าจะให้ Line Notify เนี่ยส่งข้อความหาเราแบบ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หรือส่งเข้า Line Group นะครับ ในที่นี้ให้เลือกเป็นแบบ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง นะครับ ถ้าจะใช้ระบบของทางกลุ่มของเรานะครับ <coughs> ให้ใช้เป็นแบบ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง นะครับ คลิกเลยครับ พอคลิกแล้ว ปุ่ม generate token ด้านล่างมันจะเป็นสีเขียวนะครับ เราก็คลิกปุ่ม generate token ได้เลยครับ อ่า พอเราคลิกปุ่มแล้วมันจะขึ้นหน้าโทเค็นที่เราทำการสร้างขึ้นมาให้เรานะครับ สีแดงๆนี่นะฮะ ที่เป็นตัวอักษรอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ได้แล้วครับโทเค็นของเรา คลิก copy ครับ copy นะครับ ทีนี้เราก็ต้องนำไปใช้นะครับ เราอาจจะไปเก็บไว้ที่ไหนก่อนสักที่หนึ่งก็ได้นะครับ หรือจะไปสร้าง จะไปลงทะเบียนสมัครเป็นสมาชิกทางเว็บของเราเลยก็ได้นะฮะ เข้าเว็บของเรานะครับ ไปที่เมนูสมัครสมาชิกนะครับ ในช่องของ Line Token นะครับ แล้วก็ Ctrl V ไปได้เลยนะครับ วางลงไปได้เลยนะครับ ก็ได้แล้วครับ Line Token นะครับ ทีนี้ก็กรอกชื่อสกุลเบอร์โทรเลขบัตรประชาชน แล้วก็อีเมลและรหัสผ่าน ให้เรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มสมัครสมาชิกเป็นสมาชิกกับทางเราได้เลยครับนะฮะ